เวลาที่เห็นผลผลิตสวยๆเราก็จะเดินเพลินนะคะทุกคน แต่เสียอย่างเดียวน่าจะตกร่อง <laughs> มะเขือเทศบรรยากาศที่ไร่มะเขือเทศนะคะ เย็นนี้ เด็กๆกำลังเล่นว่าวกันอยู่ แต่ไม่ค่อยมีลม ไม่รู้ว่าวขึ้นหรือเปล่า นู่น อยู่ที่ลาน ไม่มีต้นไม้หน่อย อลังการมะเขือเทศ ผลผลิตที่งดงาม กับบรรยากาศที่แสนดี พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน สวยงามมาก ไร่มันแครอทกำลังงาม อยู่ติดกันเลยกับไร่มะเขือเทศ ไม่น่าเชื่อว่า1ไร่กว่าๆนี้จะเยอะ เยอะมากนู่นเด็กๆเล่นว่าวอยู่ตรงนู้น ก็ต้องคอยมัดต้นเขาขึ้นนะ เวลาเขาดกมากๆ เขาก็จะคอตกเนาะ ก็ต้องค่อยๆดูแลเขาไปเนาะ โอ้ย เต็มเลย อะญะอยู่ภาษาอีสานวันละคำ อะญะมาหลายหลายกองอุยุว่าซั่น อันนี้กิ่งนี้จะหล่น ต้องคอยมัดขึ้น อันนี้มันร่วงเองเหรอคะ อย่างเงี้ยมันร่วงเอง
อ๋อมันเก็บเมื่อคืน มันร่วง
เก็บทุกวันไหม
ฮะ
เก็บทุกวันไหม
ไม่เก็บทุกวันหรอก มันเว้น
เนี่ยมันสุกแล้วฝั่งเนี้ย วันนี้ยังไม่ได้เก็บเหรอคะ
มันเก็บ
ต้องรอพรุ่งนี้เหรอ
มันเขาไปไม่หมดเลยก็ปล่อยให้ไว้ก่อน
เขามารับแล้วแต่เขาจะเอาเท่าไหร่เหรอคะ
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวแต่ว่าพ่อค้าเขาจะมารับกี่โลกี่โลอย่างเงี้ยเหรอ
แต่รถเขาไปไม่หมด
อ๋อ รถเขาเอาไปไม่หมด ก็ต้องหยุดเก็บก่อน โอ้ยเดินเหนื่อยค่ะทุกคนเยอะมาก เหลืองแถวนี้เหลืองแต่แถวข้างในก็ยังไม่เหลืองดี แต่จะบอกว่าดกมาก เพลินค่ะ โอ้ยอยู่ข้างในต้องดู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  ดูค่ะทุกคนดูค่ะทุกคน ดูค่ะ ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหม <laughs> เนี่ยปุ่มตื่นเต้นอยู่คนเดียวนะ <laughs> เขาก็ชวนมา หลง ไกล จากบ้านมาที่นี่ก็เกือบ10 โลนะคะ ไม่ใช่ใกล้ๆเลยเนาะ นี่กำลังจะโตนี่เยอะแยะ ก็เรียกว่ามะเขือเทศยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยไปหมดเลย เพลินเลย ดูดูดูข้างในนะคะ ข้างในนะคะ ว้าย ขนาดแค่ไม่ถึง2 ไร่ยังเหนื่อยแล้วนะคะทุกคน <laughs> ดูลูกมะเขือเทศ หลบนั่งร่มก่อนสักพักหนึ่ง แดดร่มลมตกแล้วนะคะ แต่ว่าเดินเหนื่อยเนาะ ก็เป็นบรรยากาศที่ไร่มะเขือเทศนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะยายปุ๋มก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวสักพักจะเดินต่อนะ